The that where the day before
ดีไหม
คนดี You have uh, police police together with you because we will uh, the
Is it for newspaper, the news?
your ไม่ระวังระวังเขาไอ้นี่ไหมมัน
มันพอ
เออเขาก็คงไม่
เป็นเป็นชาวต่างชาติด้วยนะเขาจะมาจ่ายเงินยังไง
ใช่ ใช่มันคงไม่ได้
We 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 cannot we cannot <laughs> we cannot treat it belong to your design accept or not accept อ่าฮะ
I think you understand,
เพราะว่าต้อง
but
ก็ต้องอธิบายเขาว่าไอ้ไอ้ตัวเงินตัวเนี้ยถามว่าไม่จ่าย
playing that to
We try to understand you you know we try, then you can you can explain.
well, and I, I understand it's just
ญาตคุยให้ฟังก่อนเนาะเขาเขายินดีที่จะชดใช้อย่างที่คุณจิ๋มว่าตะกี้เนี่ยนะฮะแต่ว่าเขาอาจจะมีเอ่อขอคุยกับเอ่อผู้เสียหายอะไรอะฮะส่วนเรื่องที่จะไปเช็คห้องอะไรเนี่ยแจ้งเขาแล้วนะฮะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะขอเอ่อจะจะขอพาไปค้นห้องไปเช็คดูชุดที่ใส่อะไรแบบหนึ่งครับผม
กับกับผู้เสียหายอ่า
แล้วถามให้หน่อยนะครับว่าเขาทำมันเพราะอะไร
เขาตอนเนี้ยคือที่ที่ที่เรา
ทำลงไป โดยไม่
ณตอนเนี้ย
You you don't be
รู้ตัว
อ่า
serious.
แต่ยินยอม
ใช่อาจจะเมาอ่าแต่
Uh, everything he will consult with the police officer.
เขายินยอมจะชดใช้ถ้าเขาทำ
You understand, right?
อ่า
It mean it's
even.